สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kamonluk CHAIMANEEKRIT รหัสนิสิต 6121608030 เป็นนิสิตในหลักสูตรวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ภาควิชาวิทยาศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ชีวภาพในหัวข้อเรื่อง การแปรรูปของเสียจากกล้วยน้ำว้าทางการเกษตร ให้เป็นวัตถุดิบที่อุดมไปด้วยน้ำตาลสำหรับการผลิต 5-ไฮดรอกซีเมทิลฟูร์ฟารอลแบบมีตัวเร่งปฏิกิริยา SN Ambolis 15 ค่ะ บทนำในปัจจุบันปัญหาด้านพลังงานเป็นปัญหาสำคัญระดับโลก อุตสาหกรรมเคมีจึงมีแนวโน้มที่จะปรับเปลี่ยนวัตถุดิบฟอสซิลมาเป็นวัตถุดิบชีวภาพที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ตัวการที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวนี้มาจากความต้องการที่จะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งส่งผลกระทบต่อธรรมชาติทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก และทำให้อุณหภูมิของโลกนั้นสูงขึ้นด้วยค่ะ เพราะในการผลิตผลิตภัณฑ์เคมีในปัจจุบัน มีการใช้วัตถุดิบฟอสซิลในขั้นตอนของการผลิต และการกลั่นฟอสซิลมาใช้นั้นจะต้องใช้พลังงานจากน้ำมัน ซึ่งเป็นการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมาก ดังนั้นการใช้วัตถุดิบชีวภาพที่สามารถพบได้ตามธรรมชาติ จะสามารถลดการผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในขั้นตอนของการผลิตได้ค่ะ ประเทศไทยเป็นผู้ผลิตกล้วยรายใหญ่อันดับ 3 ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และในหมู่ผู้นำของโลก กล้วยไทยส่วนใหญ่ถูกนำมาใช้ในอุตสาหกรรมอาหาร ในประเทศไทยมีหลากหลายสายพันธุ์ กล้วยที่พบมากที่สุดก็คือ กล้วยหอม กล้วยไข่ และกล้วยน้ำว้าค่ะ ส่วนใหญ่กล้วยหอมและกล้วยไข่มักมีความนิยมส่งออก ต่างจากกล้วยน้ำว้าที่มีความนิยมในการบริโภคภายในประเทศเท่านั้น ทำให้มีการแปรรูปกล้วยน้ำว้าเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ กล้วยน้ำว้ามาจากการผสมสองสายพันธุ์ของกล้วยป่า ระหว่างกล้วยมณีและกล้วยตานี ในประเทศไทยนิยมปลูกกันอย่างแพร่หลาย เนื่องจากปลูกได้ง่ายและมีราคาถูก แต่เนื่องจากกล้วยน้ำว้านิยมบริโภคภายในประเทศเท่านั้น ทำให้มีปริมาณกล้วยที่เหลือทิ้งจำนวนมาก กลายเป็นของเสียค่ะ วัตถุประสงค์ เพื่อแปรรูปกล้วยน้ำว้าให้เป็นวัตถุดิบที่อุดมไปด้วยน้ำตาล และสามารถใช้ผลิต 5-ไฮดรอกซีเมทิลฟูร์ฟารอลแบบมีตัวเร่งปฏิกิริยาได้ค่ะ 2. เพื่อศึกษาสภาวะที่เหมาะสมในการสังเคราะห์ 5-ไฮดรอกซีเมทิลฟูร์ฟารอล วิธีการทดลองมี 4 ขั้นตอนค่ะ คือ 1. การเตรียมตัวอย่างเนื้อกล้วยน้ำว้า 2. การทำให้เป็นกลาง 3. การประเมินตัวเร่งปฏิกิริยา 4. วิเคราะห์การทดลองค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ การเตรียมตัวอย่างกล้วยน้ำว้า นำกล้วยน้ำว้าที่เหลือทิ้งมา 1,500 กรัมค่ะ นำมาบดจนละเอียดด้วยเครื่องปั่น จากนั้นนำสารละลายที่ได้นะคะมา 1,000 มิลลิลิตร นำมาเจือจางด้วยน้ำ 1 ต่อ 1 ส่วน 3 ส่วนที่ผ่านการเจือจางแล้วจะแสดงเป็น BS dilute ค่ะ จากนั้นแบ่งสารละลายมา 500 มิลลิลิตรนำมากรองโดยใช้กระดาษกรองที่มีรูพรุน 2 มิลลิเมตร สารละลายที่กรองตามวิธีการนี้จะแสดงเป็น BS 2 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนอีก 500 มิลลิลิตรนะคะ จะกรองโดยใช้ตัวกรองแบบผ้า รูพรุนขนาด 54 มิลลิเมตร ตัวอย่างการกรองนี้นะคะ จะแสดงเป็น BS 54 มิลลิเมตรค่ะ 2. ทำให้เป็นกลางโดยการเติมสาร NaOH หรือ Na2CO3 จากนั้นวัดค่าโดยใช้เครื่อง Metro 913 ค่ะ ก่อนการวัดเครื่องมือจะต้องทดสอบเทียบโดยใช้ Merck Buffer pH 4 pH 7 และ pH 10 ค่ะ ตัวอย่างของเหลวที่ใช้นะคะ จะต้องมีอุณหภูมิห้องก่อนทำการวัดค่า pH ค่ะ 3. การประเมินตัวเร่งปฏิกิริยา นำสารละลายที่ผ่านการกรองแล้วนะคะ มา 2 มิลลิลิตร และ MIBK 2 มิลลิลิตร ใส่ในหลอดแรงดัน เติมตัวเร่งปฏิกิริยา 300 มิลลิกรัม ลงในหลอดทดลอง หลังจากนั้นวางในอ่างที่มีซิลิคอน และกวนโดยใช้เครื่องกวนแม่เหล็ก เมื่อต้องการหยุดการทำปฏิกิริยา ให้นำหลอดการทดลองใส่ลงในบีกเกอร์ที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งที่ผสมน้ำที่มีอุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียสค่ะ 4. การวิเคราะห์การกรอง การวิเคราะห์ชั้น MIBK in C โดยใช้ GC 8000 ก๊าซโครมาโตกราฟกับ Capillary Column ที่อุณหภูมิ 150 องศาเซลเซียส เชื่อมต่อกับตัวตรวจวัดของเครื่อง GC ในการหาปริมาตร 5-ไฮดรอกซีเมทิลฟูฟารอล ประกอบด้วย 5-ไฮดรอกซีเมทิลฟูฟารอล บริสุทธิ์ที่ละลายเป็น 1 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร 2.5 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร 5 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร ความเข้มข้น 10 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร และ 20 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร ละลายใน MIBK ความเข้มข้นของ 5-ไฮดรอกซีเมทิล ในปฏิกิริยาถูกกำหนดหาค่าโดยการประมาณค่า โดยใช้ก๊าซไนโตรเจนเป็นแก๊สตัวพา ตารางที่ 1 หลังจากการบดกล้วยน้ำว้า มีปริมาณกล้วยน้ำว้าหายไปประมาณ 3% คงเหลือวัตถุดิบให้ทดลอง 97% ตัวอย่างสารละลายที่กรองด้วยผ้า ส่วนของแข็งลดลง 16% และตัวอย่างสารละลายที่กรองด้วยกระดาษแทบไม่มีสารละลายและของแข็งผ่านได้เลย ระยะเวลาการกรองขึ้นกับขนาดรูพรุนของอุปกรณ์ที่ใช้กรอง องค์ประกอบของน้ำตาลแสดงให้เห็นว่าฟรุกโตสเป็นส่วนประกอบหลัก ตามด้วยกลูโคส ในขณะที่ส่วนผสมมีซูโครสที่มีความเข้มข้นต่ำสุด ตารางที่ 2 การเติม Na2CO3 หรือ NaOH เพิ่มปริมาณน้ำตาลเล็กน้อยสำหรับตัวอย่างเกือบทั้งหมด ตารางที่ 3 การประเมินตัวเร่งปฏิกิริยา ควรดำเนินการที่อุณหภูมิ 120 องศาเซลเซียส และใช้เวลา 2 ชั่วโมง ซึ่งเป็นสภาวะที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตัวเร่งปฏิกิริยานี้ ไม่มี 5-ไฮดรอกซีเมทิลฟูร์ฟารอลเกิดขึ้นเลยบนการทดลองเปล่า ทำให้ปริมาณน้ำตาลทั้งหมดลดลงอย่างมาก สังเกตผลผลิตของน้ำตาลที่แยกออกมา พบว่าหลังจากการทดลองเปล่าไม่พบซูโครส แสดงว่าการเติมความร้อนบางส่วนนำไปสู่การไฮโดรไลซิสเป็นฟรุกโตสและกลูโคส สรุปผลการศึกษา จากผลการศึกษาพบว่า ในกล้วยน้ำว้ามีปริมาณน้ำตาลอยู่เป็นจำนวนมาก ที่จะสามารถใช้ผลิต 5-ไฮดรอกซีเมทิลฟูร์ฟารอล ผลิตภัณฑ์ที่อุดมไปด้วยน้ำตาลจึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับอุตสาหกรรมเคมีค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ